โอเคมาครับเพียงสั่งในตอนนี้เราอยู่กับเกม Closer นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือการทำของนั่นเอง โดยการทำของนะครับเราจะเยิ่มก็มา เราจะเริ่มทำของกันช่วงเลเวล57 หรือว่า 58 ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครที่ขี้เกียจเสียเวลาทำของนะครับก็สามารถเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยของที่ quest เนื้อเรื่องให้มานะครับมันสามารถใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็จะไปทำจริงจังตอนช่วงมลพิษอีกทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมก็มลพิษเนี่ยจะเริ่มทำได้ประมาณเลเวล 83ใช่ประมาณ 83 นะครับอันนั้นคือไปทำเซตมลพิษได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับคลิปนี้ผมก็จะพาไปทำตั้งแต่ช่วง 83 ก็คือมลพิษนะครับจน end game เลยโอเคเดี๋ยวไปดูเลยนะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้นะครับผมจะตัดมาจาก live stream นะครับเพราะฉะนั้นภาพก็อาจจะมีแตกๆหน่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะตอนแรกถ้าคนที่จำมาเอางี้ดีกว่า ไปดูตั้งแต่แรกเลยดีกว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องจำเพราะ เดี๋ยวมันจะได้พูดทีเดียวเนาะ คือตอนแรกเราเล่นมาจนถึงประมาณถ้าเป็นตัวละครทั่วไปนะอย่างเช่น ทีม2ทีมแรกก็จะมี ทีมแกะกับทีมหมาใช่ไหม มันจะมาหยุดที่ประมาณตรงนี้ มันไม่เชิงหยุดอะคือเวลมันจะประมาณ 50-60 แถวๆนี้นะครับแล้วก็ มันจะมี quest มาเปิดตรงนี้ดันซ้ายบนชื่อพระนาเกต นะฮะก็ พาไปทัวร์กันแล้วกัน โอเค พอมาถึงนี้ปุ๊บมันก็จะมี quest อะไรที่คือเป็น quest สีเหลืองๆนะฮะมันจะเป็นเหมือน quest เนื้อเรื่องก็คือมันจะพาเรามาลงระหว่างดันนี้ นี่พวกนี้ ตึ๊ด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 ก็ลงตาม quest ไปเรื่อยๆนะฮะถ้า quest หมดก็คือให้กลับไปเวลให้ถึงเกณฑ์ของมันแล้วเดี๋ยว quest มันจะโผล่มาเองกลับมาเช็คทุกเวลก็ได้นะฮะ พอ สักพักหนึ่ง มันก็จะมี quest มาอีกนะฮะก็ที่นี่เหมือนกันประมาณเวล65หรือ70ประมาณนั้น นะฮะ ให้ลงด่านนี้มั้ง เนี่ย2ด่านเนี้ย อ้าวมันยังไม่อ๋อถูกแหละ2ด่านนี้นะครับลงเคลียร์ยังไงก็ได้เนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่วะนี่ก็ได้แค่นี้ก็ได้ ไม่ใช่ต้องลงให้ครบก็คือ ลง2ดันนี้ให้ครบทุกระดับความยากอย่างน้อย1ครั้งนะฮะดันความยากละ1ครั้งก็พอนะครับแล้วพอลงครบเนี่ยก็มารับของตรงนี้มันจะได้เซตป้องกันเซตหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ได้ตัวโมดูลหรือก็คืออาวุธรองตรงนี้นะฮะเซตหนึ่งเหมือนกัน ลงอันนั้นเสร็จก็มาลงอันนี้ด้วยก็ดีนะฮะก็ได้อีกเซตนะครับแต่ว่าไอเซตตรงนี้เนี่ย มันจะให้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่องป้องกันจะมีเป็นอาวุธตรงนี้นะครับ ใช่อาวุธปะวะใช่แหละ ก็มันก็จะให้มาบวก10หรือบวก11ไม่รู้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ได้อาวุธนะฮะแล้วก็ประดับเนาะทีนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บเราก็กลับไปเวลเหมือนเดิมจนเลเวล73นะครับพอ73ปุ๊บให้เรามาที่นี่นี่ มาตรงนี้ ถ้านับจากตรงนี้นะครับที่เรามาลงกันตอนช่วง60เนี่ย ก็ให้วิ่งขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ของจำนะอันนี้คือของปกติที่แบบเราสร้างตัวตั้งแต่เวล1มาเล่นอะไรเงี้ยนะครับ ปึ๊บ ก็ให้มาลงตรงนี้นะครับ ลงให้ครบ ดันละ2ครั้งไม่ใช่ก็คือ มันมี4ระดับอะนึกออกไหมดันเนี้ยมีระดับ นี้กับระดับนี้ก็ลงไปให้อย่างน้อยระดับละ1ครั้งทั้งคู่เลยนะครับลงให้ครบทั้งหมด4อันแล้วมันจะได้อาวุธเลเวล75มานะครับแล้วก็เครื่องป้องกันอะไรเซตหนึ่งเลยทีนี้ พอได้มาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เซตป้องกันนะมันเป็นวัตถุดิบในการ craft นะสำหรับอันนี้กับอันนี้ งงแน่ ก็คือให้เรามาตรงนี้นะครับวิ่งลงมากด craft นะครับแล้วมันจะอยู่ที่ Extreme Gear ถ้าเกิดว่าทำ quest ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับทำไอ้ลง2ด่านเรื่อยๆมันจะได้อาวุธอันนี้มาฮะอาวุธเลเวล70อันนี้นะนี่ที่หน้าตาเหมือนแบบเซตมังกรอะไรเงี้ยมีเขาด้วยนะครับ ก็เราสามารถมาอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปลงไอ้ดันตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะให้อันนี้มาเลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาอัปเกรดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นส่วนของประดับนะฮะประดับนี่มันจะให้มา3ชิ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดทำตาม quest ทำตามที่ผมบอกเหมือนกันนะมันจะให้เป็นเซตเนี้ยเซตเล็กมานะครับ คือเป็นเซตก่อนที่จะมาอัปเกรดเป็นเซตนี้ นึกออกไหม น่าจะงงกันอยู่แต่ตรงนี้มันไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่หรอกเพราะว่าของอันนี้มันใช้แป๊บเดียวนะฮะ ทีนี้พอเราเล่นไปจนประมาณเวล80หรือ83อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำเวลไม่ได้นะครับมันจะมี quest อีกที่หนึ่งนะฮะมันจะมาปลดตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป นี่โซนนี้นะครับเรียกกันว่าโซนมลพิษนะฮะ เรามาโซนมลพิษอ่ะ ก็จะมี quest ให้เราเหมือนกันนะครับมันก็จะพาเราปลดตรงนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือยังนะครับว่าสามารถลงได้ทุกอันเลยเพราะว่าตอนที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ ตอนเรามาเล่นแล้วอ่ะมันตอนผมมาเล่นอ่ะมันยังจะต้องมาทำ quest ปลดทีละด่านทีละด่านอะไรอย่างงี้นะครับทีนี้พอเรามาลงตรงนี้นะครับนี่ ก็ขั้นแรกนะฮะต้องมานั่งลงพวกนี้ก่อนนะครับลงไอตัวเนี้ย นะครับเพื่อ นำวัสดุ นำวัตถุดิบที่ได้มาทำเป็นตั๋วลงก็คือจะมีหน้าตาแบบนี้เป็นเม็ดเขียวๆนะครับไอเม็ดเขียวๆอันนี้นะครับ วิธีการค้าของมันก็คือจะต้องใช้อันนี้ นะฮะ ก็คือไอ้ดันเนี้ยจะ drop ไอเนี้ยจะ drop ในดันนี้นึกออกปะ มา ลงไอ้ดันนี้เพื่อเก็บของอันนี้แล้วมา craft เป็นอันนี้นะครับ ได้ไอ้เม็ดเขียวๆปุ๊บเราจึงสามารถลงดันพวกนี้เพื่อหาของได้ นะครับ ในแต่ละด่านเนาะมันก็จะมีโอกาส drop อาวุธเนี่ยนะอาวุธหน้าตาแบบนี้นะครับเพราะผมถอดของผมก่อนดีกว่า อ่ะนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ พอเราได้มานะครับสังเกตนะว่าตัว item อ่ะมันจะมีรูปดาวอยู่ตอนเราได้มามันจะไม่มีดาวเลยนะครับเดี๋ยวผมลองลงให้ดูสักรอบแล้วกัน
절분 해라.
ปิ้ว
이제야 앞이 보이는군.
นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีโอกาส drop อาวุธที่ไม่ใช่ของตัวละครเรามาด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ของ Lancer ก็คือของตัว Mr. T หรือตัวหอกนะครับแล้วก็อันนี้ drop ของ ตัวกายภาพเนาะ เนี่ยมันจะมีตรงหัวมุม item อยู่นะครับที่มันจะขึ้นเป็นตัว M ตัว M ก็คือ Magic นะครับตัว P คือกายภาพนะครับมันจะมีตัว H อีกตัวหนึ่งตัว H คือ Hybrid นะครับมันจะเป็นสายเฉพาะของพวก ตัวที่มันใช้ damage 2สายอันนี้เขาเรียกไฮบริดคือในการลงไอ้ด่านมลพิษนะฮะเราจะต้องไล่ไปอย่างนี้เลยไล่แต่1 2 3 4 5 6พอลงครบแล้วนะครับ ให้เราทำการกด reset มันด้วยนะฮะมาที่ตรงนี้ report นี่แล้วมันจะมีให้ใช้ flash drive รีแล้วก็ พยายามลงให้ถึง stage ที่6แล้วก็ให้กดรีนะฮะมันจะคุ้มที่สุดส่วนไอ้ตั๋วนี่หาได้ยังไงตั๋วไอ้ที่รีนะครับ วิธีของผมก็คือมาที่ตู้นี้ นะฮะ แล้วก็กดที่ Point Shop นี่มันจะอยู่นี่นะครับ100แต้มได้5อันนะครับผมก็ซื้อสัก3อันแล้วกัน300แต้มอ่ะ15อันปุ๊บ หรือว่าเราจะไปซื้อที่ไอ้นี่ก็ได้นะครับซื้อที่ตลาดก็ได้ นะครับ โอเค อ่ะได้มาปุ๊บกด report นะฮะ ปึ้งแล้วเราก็จะได้ item มาด้วยนะครับแล้วมันจะ reset ไปด่านแรกใหม่เราก็มานั่งลงใหม่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ในแต่ละสีนะครับมันจะมี ผลเซตต่างกันไปผลเซตก็จะเป็นบวกความเสียหาย skill แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบ skill ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ น่าจะไม่เลยแหละมันน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบแล้วมันน่าจะแค่บวก damage เฉยๆ นะครับ พอเราได้อาวุธมานะครับนี่อย่างเช่นผมได้อาวุธแล้วสมมติในนี้อาวุธของผมใช่ไหม ถ้าเอาอย่างนี้แหละถ้ามันลงไม่ drop เราก็สามารถเอาไอ้ผลึกเนี้ยมา craft เป็นอาวุธได้เลยนะครับอาวุธของสายเราไอ้ผลึกนี้หาได้ไงมันจะได้จากด่านทั่วไปนี่มันจะได้เป็นผงแบบนี้หรือเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาอัปเกรดมันให้มันกลายเป็นผลึก ให้มันกลายเป็นคริสตัลไป ปึ๊บ อ่ะ แต่เอาจริงไม่ต้องรีบก็ได้นะครับไม่ต้องมาเสียเวลา craft อะไรแต่ถ้าแบบลงมาสัก 2-3 วันแล้วไม่ drop เนี่ยก็ craft เลยก็ดีนะครับพอได้มาปุ๊บ นะฮะให้เรามาทำการซื้อไม่ใช่ซื้อก็เอาไอ้พวกของที่ได้จากการลงไอ้ดันพวกก่อนหน้านี้นะครับเป็นผงเป็นหินเป็นไอ้เขียวๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาทำการ craft หินพวกนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูสักอันแล้วกันไม่น่าเป็นไรมั้ง แบบนี้นะครับพอ craft มาปุ๊บ อ่ะเราก็
노출이 심해진다고 하 진 않았잖아요.
หยิบ อาวุธของเรามาคือจริงๆแล้วมันจะมีแบ่งนะครับอาวุธจะชื่อว่าคอนะครับเนี่ยหัวข้อขึ้นมาจะชื่อว่าคอ ส่วนไอตัว damage ไอตัวของเสริมที่มันเป็นลูกกลมๆตรงเนี้ยอันนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าโมดูลนะฮะ โมดูลก็จะมีเขียนอยู่ข้างหน้าเหมือนกันแบบนี้นะครับ I amplify อะไรนี่ก็อยู่นี่ นะครับคืออันนี้นะ ผมลงมลพิษหัวข้อแรกด่าน 5 ไม่ได้ครับต้องหาตัวรีใช่ถ้าลงไม่ไหวก็รีเลยก็ได้ครับ ทีนี้ พอเรามีหินแล้วใช่ไหมมีอาวุธแล้วนะครับเราก็มาทำการทรานนะครับอันนี้เราจะเรียกกันว่าการทรานอาวุธนะครับ พอ ดอกมามันจะไม่มีดาวเนาะให้เรามาทำการเอาหินเนี่ยมาใส่แบบนี้อ่ะแล้วก็กด ตกลงไปแบบนี้ ปึ๊บ นี่อันนี้คือทรานติดนะครับผมก็จะได้มา1ดาวสีเงิน นะครับ
좀 만져 보 면
สีเงิน 1 อันนะครับแล้วพอทรานครั้งที่2จะเป็นสีเงิน3เป็นดาวเงิน3นะครับทรานครั้งต่อไปจะเป็นดาวเงินสีเดียวแบบไอ้ดาวทองสีเดียวแบบนี้นะครับดาวทองเม็ดเดียว
좀 만져 보면
ทรานครั้งต่อไปจะเป็นดาวเงินอีก1อันแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีเงิน งงไหม <laughs> คือมันต้องทรานประมาณ 4-5 รอบอะฮะมันถึงจะเป็นอาวุธตัน และทุกครั้งที่เราทรานเนี่ย status ของอาวุธก็จะถูกรีไปด้วยอย่างเช่นว่า ตอนแรกผมใส่ orb มาอย่างดีเลยอย่างเทพบวก15บวกอะไรอย่างนี้สมมติ แล้วก็มี orb อย่างหรูเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ของป้องกันอย่างเช่นแบบ ไออันเนี้ย Shape of Memory เนี่ยเพื่อ ถ้าเกิดอัปเกรดสำเร็จแล้วอะ มันจะเอา status เดิมไปด้วยอย่างเช่นการตีบวกหรือ orb อะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างหายหมดกลายเป็นศูนย์หมดทุกอย่าง นะครับ งงผมว่างงแน่นอนถ้าใครงงไปดูคลิปก่อนได้อันนั้นคือวิธีการทำเดียวกันแต่มันจะเปลี่ยนเรื่องของดาว กรอบทองกรอบเงินมันเปลี่ยนเป็นดาวเฉยๆแต่ระบบทุกอย่างเหมือนเดิมเลย นะฮะ เราก็มาที่ตรงนี้จริงๆตรงนี้มันให้ฟรีเลยนะฮะ นี่ อันนี้นะครับเป็นเซตประดับอันนี้1ตัวละครใช้ได้1ครั้ง นะครับแจกฟรี แป๊บนึงนะ ใครมันนินทากูวะ นี่ จะได้เป็นเซตป้องกันใหม่มานะครับซึ่ง เราได้3เราได้6ชิ้นนี้มาแล้วใช่ไหมก็ พอเราได้มาแล้วปุ๊บนะฮะให้ไป อะไรวะ มันจะมีครับนี่ นะครับ ให้เราไปทำการลงดันมลพิษเหมือนกันนะครับเพื่อมาอัปเกรดตรงนี้ นะครับ โอเคอันนี้เป็นวิธีที่ผมรู้มาหลังจากที่ stream เสร็จแล้วนะครับแทนที่เราจะไปลงเก็บของยากๆเนี่ยนะครับมันจะมี quest สีเหลืองของโซนมลพิษอยู่นะครับก็คือให้ทำ quest นั้นจนเสร็จนะครับแล้วเราจะได้ประดับนี้มาเลยแบบรวมมาเลยนะครับก็คือทำ quest เหลืองเสร็จนะครับไปทำอาวุธไปทำโมดูลแล้วก็ amplify แค่นั้นนะครับไม่ต้องมาทำไม่ต้องไปทำประดับเพิ่มแล้วนะครับและถ้าหากว่าอาวุธไม่ drop นะครับเราสามารถไปทำ quest ย่อยได้นะครับ quest ย่อยจะมีชื่อประมาณนี้นะครับผมก็จะได้อาวุธแล้วก็ตัวเม็ด core ขั้นแรกนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดเอามา trans ขั้นแรกได้เลยฟรีๆประมาณนี้คือระหว่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงมลพิษหมดแล้วลงรายวันมลพิษหมดนะครับ ให้เราไปเล่นเนื้อเรื่องต่อเก็บเวลเรื่อยๆนะครับจนไปถึงดันนี้นะครับ Hunter Knight พอเรามาที่ Hunter Knight แล้วก็ไปลงเนื้อเรื่องให้จบก่อน จนมันปลดตรงนี้ก็คือโปรแกรมหมวดโปรแกรม1กับโปรแกรม2นะฮะตรงนี้เราจะเรียกกันว่าWolf กับ Hoffman นะครับ Wolf เนี่ยเอาจริงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่จะสำคัญที่ Hoffman นะครับสำหรับ Hoffman เนี่ยจะมีเซตป้องกันอยู่นะครับ จะหน้าตาแบบนี้ นี่ พอเราลง Hoffman เสร็จเนี่ยมันก็จะมีไอตัว <laughs> ไอตัวยึกยือกึกกือมา ให้นะครับ แล้วก็ลงใช่ต้องลง Wolf ด้วยก็คือ ยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วแหละนะครับ2ดันนั้นสำหรับเซต Hoffman นะครับเพิ่งรู้ตอนหลังจาก stream เสร็จเหมือนกันว่าสามารถได้จาก quest เนื้อเรื่องได้แล้วนะครับก็คือลงเมืองHunter Knight ให้จบนะครับเล่นเนื้อเรื่องเมือง Hunter Knight ให้จบก็จะได้รับ Hoffman นะครับ3ชิ้นเลยบวก10นะครับ ซึ่งไอประดับเซตนี้เนี่ย มันจะใส่คู่กับ เซตมลพิษเมื่อกี้ที่อัพแล้วก็คือเนี่ยอันแบบนี้นะครับอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะใส่ด้วยกัน
파견 끝 나면 휴가 좀 가려 고.
มันจะออกมาประมาณนี้ นี่แบบนี้นะครับเซตที่ใส่นะ อันนี้จะเป็นมลพิษมลพิษมลพิษแล้วก็อันนี้เป็นเซตป้องกันแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดของมาประมาณนี้ก็ น่าจะทำเป็นกันแหละ คือเอาจริงๆอ่ะทำมลพิษเป็นอันเดียวทำเป็นทั้งอันทำเป็นทุกอันเลยเว้ย และทีนี้พอเป็นเซตเดียวผมแล้วใช่ปะ เราก็จะต้องกลับไปที่มลพิษใหม่อีกรอบฮะเพื่อไปลงโยชน์ อีกรอบ แล้วกลับมาที่มลพิษเนาะ แล้วก็มาที่ นี่ มาลงดันพวกนี้นะครับมันจะ drop เป็นขวด สักอย่างนะฮะแล้วก็มีโอกาส drop พวกนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเซตประดับที่ทำค่อนข้างยากนะครับอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันนี่ ก็คือมันจะ drop มีโอกาส drop พวกนี้นะครับมันจะเป็นตัวตุ๊กตา3สีนะครับวิธีการทำประดับไอเซตเดียวกับผมเนี่ยนะฮะไอโยดแดงๆเนี่ยก็คือเราจะต้อง drop แบบเนี้ย3สีอะแล้วก็มา craft รวมเป็นอันเดียว นึกออกปะ คือมันเป็นอะไรที่ ยากชิบหาย ทีนี้ว่าถ้าเกิด เราทำการลงแล้วมัน drop อันซ้ำมานะครับหรือว่า นั่นแหละถ้ามัน drop อันซ้ำมานะครับเราสามารถย่อยนะครับพอเราย่อยแล้วเนี่ยเราก็เอาเศษแบบมันจะได้เศษแบบนี้มาแล้วก็เอาเศษอันนี้มา craft เป็นอันที่เรายังไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วมันจะมีไอ Reanimator เนี่ย ไอ Reanimator เนี่ยสามารถหาได้จากดันระดับ Assault หรือว่าระดับยากที่สุดของเมือง ในHunter Knight นะครับไอเมืองเมื่อกี้ที่พาไปมาให้ลงดันระดับยากที่สุด1ดัน drop 1อันนะครับก็ลงไป พอได้ไอประดับยศปุ๊บให้เราเล่นเนื้อเรื่องไปเหมือนเดิมนะครับจนไปที่เมืองบูซาน นะครับ หลังทีนี้พอเรามาถึงนี่ปุ๊บใช่ไหม เราก็มาเล่นเนื้อเรื่องให้จบเหมือนกันนะครับแล้วมันจะมีด่านโปรแกรมเหมือนกัน2อันนะครับอันนี้เราจะเรียกกันว่ามีซุกนะครับก็เนี่ยชื่อดันมันชื่ออยู่มีซุกนะครับแล้วก็เมดนะฮะมีซุกกับเมดซึ่งเราจะลงเพื่อเอาประดับนะครับ มันจะต้องเก็บของมา craft เหมือนไอฮอปแมนกับวอฟเหมือนกัน นี่อันนี้คือเซตของเมด นะฮะ นี่ เอาจริงๆก็สามารถ ข้ามได้เลยเนาะสำหรับตัวจำจริงๆใส่เซตผมแล้วก็ไปทำเซตเงือกได้เลย นะฮะแล้วก็ไปทำเซตล่าสุดได้เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่าเดี๋ยวงง ก็มาทำเซตเมดนะครับแล้วก็มีซุกจะเป็นนี่ฮะ เป็นอาวุธนะครับโอ้ขอโทษ มีซุกเป็นตัวโมดูลนะครับแล้วก็เป็นตัวไอ Amplify นะครับ ซึ่งถ้าจำมามันจะให้มาอยู่แล้วอันหนึ่งนะครับสำหรับไอตัวแอมเราก็ทำแค่โมดูลเพิ่มมาอันเดียวก็พอ พอเราได้มานะครับก็ต้องทำการ trans mage เหมือนกัน แต่ณตอนนี้ผมว่าไม่ต้อง trans ก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวแป๊บๆเราก็ต้องเปลี่ยนเซตแหละ ไปทำ trans จริงๆก็คือทำอันสุดท้ายเลยดีกว่า นะฮะพอเราได้ mage กับมิซุกแล้วนะครับให้เราไปที่
무 슨 일이 시죠, 대 원님?
อันนี้ นะครับซึ่งในการเปลี่ยนคลาสเป็น Task Force นะครับก็คือมันจะเปลี่ยนคลาสได้ตอนเวล
부 디 조심 히 다녀오 세요.
82 หรือ 83 นี่แหละถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ
그렇잖아도 찾고 있 었습니 다,대 원 님.
ถ้าเราจะเปลี่ยนนะฮะเราต้องเล่น quest ในเรื่องของ Night Hunter ให้จบก่อนแล้วมันจะมี quest ที่พานาเกตนะครับชื่อ quest ว่า Rune of Fantasy มันจะพาเรามาที่นี่ครับ แล้วไอ้ quest class เราถึงจะสามารถทำได้ นะครับ ปึ๊บไป อ่ะ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับมันจะมี quest ที่ตรงนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าเขาดี นะฮะ
편 히 쉬다 가게나.
เราก็คุย
난
quest ในเรื่องอะไรไป
아주 즐거웠 어.또 와 주 시.
เราก็ทำตาม quest ในเรื่องไปเรื่อยๆนะครับพอทำเสร็จทั้งหมดมันจะมีตรงนี้ครับผ้าม่านมันจะเปิดแล้วเราสามารถไปข้างหลังได้นะครับ เอาเป็นว่าพวก quest อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูตอนนาทาแล้วกันนะครับมันจะได้รู้ว่าผมเล่นยังไงนะฮะ นี่พอเรามาข้างหลังแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาทำ quest เหมือนเดิม มันจะมี quest อยู่ที่เทรนเนอร์หรือไงเนี่ยแหละนะฮะมันจะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็ เล่นให้ดูอยู่ดีอะ คือถ้า <laughs> ง่ายๆเลยก็คือรับ quest ย่อยใน Night Hunter ให้หมดเลยฮะแล้วก็ เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะพามาลงดันที่นี่นะครับมันจะเป็นดันที่มีชื่อว่าดันแมลง นะฮะโอ้อยู่นะคงโอเค พอเนี่ยอันนี้เป็นดันแมลงนะฮะเป็นอาวุธที่เราต้องใช้ต่อจากมลพิษนะครับ แล้วก็มาทำตรงนี้เหมือนกันลงเรื่อยๆไปแล้วมันจะมี raid ตรงนี้ด้วยอันนี้แม่งงงแน่เลยว่ะ <laughs> กลัวงงกันทั่วหน้าเลยนะ ดันแมลง นะฮะ ก็มันจะมี raid ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าจะเปิดวันไหนบ้างเนี่ยมันจะมี2อัน3อันก็คือลงแค่อันบนก็พอไออาร่าอย่าเพิ่งไปเลย นะฮะ สำหรับดันแมลงมันจะใช้วัตถุดิบการ craft ด้วยอันนี้ผม <laughs> จำไม่ค่อยได้เลยว่ะ หรือต้อง drop ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วว่ะ เหมือนตัวอาวุธจะต้อง drop นะก็คือ ลงจากดันตรงนี้ฮะก็เราเป็นสายอะไรก็เอาให้ตรงกันนั้นแล้วกันนะครับตัว P ตัว M ตัว H นะครับ พอ drop มาปุ๊บก็เหมือนเดิมเหมือนมลพิษเลยนะฮะมาทำการ craft ไอ้นี่เหมือนกัน craft มาเพื่อ trans ไปให้เป็นดาวเงินเงินอย่างเงี้ยเหมือนกัน นะครับ ทำจนเสร็จปุ๊บ ก็ ถึงเวลาของดันทะเลหรือว่าดันเงือกนะฮะก็จะเป็นเซตที่ผมใส่อยู่ คล้ายๆกันนะฮะทำ quest เหมือนกันให้หมดนะครับแล้วมันจะมีเนี่ยดันนี้เปิดมาก็ลง drop item เหมือนกันแล้วก็มา craft เหมือนกันนะฮะแต่ว่าของดันเงือกเนี่ย นอกจากที่จะมีอาวุธแล้วนะฮะ นี่มีอาวุธแล้วมีโมดูลนะครับโมดูลแล้วก็มีเครื่องป้องกันด้วยนะครับสำหรับเครื่องป้องกันเนี่ยจะให้มาตาม quest อยู่แล้วนะครับ ก็ตามนั้น ทำให้เต็ม นะครับพอทำเต็มแล้ว ทีนี้ก็จะไป โซนท้ายแล้วก็คืออันนี้จะเป็น end game แล้วณตอนนี้นะก็จะเป็น Centrum City นะครับทีนี้มาถึงที่นี่ปุ๊บ เราก็เล่น quest ในเรื่องให้จบเหมือนเดิมนะฮะแล้วมันจะปลดดันมา เป็นโปรแกรม1กับโปรแกรม2เหมือนกันนะครับให้เรามาลงอันนี้ครับ อันนี้อาจจะต้องเป็นปาร์ตี้นะครับเนี่ยรอดูในโข่งนะครับโข่งเขาจะมีโข่งอยู่ว่าโอเมก้าโอเมก้า โอเมก้า16อะไรอย่างเงี้ยโอเมก้าก็คือดันนี้นะครับชื่อดันชื่อว่า Battle Program Omega Night นะครับ พอเราลงโอเมก้าแล้วเนี่ยมันจะได้ไอตัวยึกยือยึกยือมาเหมือนกับตอนฮอปทำเซตฮอปแมนนะครับแล้วก็มาเนี่ย craft เป็นเครื่องป้องกันหรือว่าเป็นเจ้าโมดูล นะครับ แบบนี้ ก็คือเป็นของ End Game นะตอนนี้นะฮะ อันนี้มันหาไงวะเนี่ย After Image Fortitude อ๋อ นี่เหรอ โอ้ แล้วก็เมด เงือก เมด มิซุก นะครับ 3 อันนี้ ถ้ายังไม่ใช่ของ End Game แบบสุดจริงๆอ่ะ จะอยู่ที่ 3 อันนี้ ก็คือเล่นได้แหละ สามารถไปทัวร์แทบทั้งเกมได้แหละนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดคนที่จัมป์นะครับ คนที่จัมป์มา ลงโยนรอบนึง แล้วก็จะได้เซตนี้มาปุ๊บ แล้วก็ข้ามมาทำทะเลได้เลย มาทำเงือกได้เลย สำหรับเรื่องของการปลดดันต่างๆนะครับ อย่างเช่นดันเงือกหรือว่าดันแมลงเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทำแยกให้เหมือนกันนะครับ น่าจะมีคนงงอยู่เนาะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะคืนนี้ โอเอซุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ